นี่จ้าพี่น้องหมักแล้วเราก็เทน้ำนั่นยา หาข้อก่อน หมักเครือก็ห่อไว้เนาะ หมักได้3 คืนแล้วเราก็เอา มาผสมใส่กากน้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ
ขี้ไก่อะ
กากน้ำตาลเทลงนะจ้า โอ้ยลูกก็ได้ เดี๋ยวจะได้กินลูกจะได้กิน ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น จะกินบ่เอาใส่อันนี่ให้กินแล้วจะกินบ่ มา ให้บักลากินน้ำแน่ นั่นเทแสน มาดู กินบ่ เออพ่อสักก้อนบ่ต้องเทหลาย เอานี่มาอีลามาลูกมา มากินนี่ให้อีท้องกินน้ำ ให้บักคำกินอีกเนี่ย โอ้บ่ขมตัวละ
ผม
มาอีท้องมานี่
บางรายเดี๋ยวบ่ได้ลูกกินได้เลย
บักลายังบ่ได้กินเลยเดี๋ยวจะกินนะบักลาหน่อยนี่ จ้าพี่น้องเอ้ย หาพยาธิเนาะจ้ะเนาะ สมุนไพรพื้นบ้านเฮา อ่ะให้แม่ท้องกินน้ำ ให้กินอีกเลยแม่ท้องกันตัวใหญ่ เออ
หลายหลายไม่กินเลย
บักลาด้วยบักลาน้อยกินบ่ กินขาพยาธินะลูก น่ะอ้าย
เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวพากัน นั่งกินเหมือนกัน นั่งกินเหมือนกัน
บ่กินดอกบักน้อยๆมันลีลา
กินเนี่ยไม่ยำปากคืออะไร
ลีลาหลาย
อันนั้นกินนะ
น่ะมิตรอ้ายน่ะมาญาติกิน
ไม่ว่าไอ้กินนะเวลาเนี่ย ไอ้กินละ
เออบ่จักขมเลย
แซ่บนัว
เฮ็ดใหม่บัดนี้สิได้ไปให้ซุ่มใหญ่กิน เอา ยังหลายบ่เทอดซะ
โอเคไปให้แม่นี่กินดีกว่า
นี่จ้าเครือก็ห่อ มักแล้วมาให้งัวน้อยกินงัวใหญ่กินกินได้เบิดเนาะจ้างัวน้อยงัวใหญ่ หาพยาธิในโตเด้อพี่น้องเด้อ จ้า
เหยียบลูก
ถ้าเพิ่นกินแล้วสีสันเพิ่นก็สิงาม
ทำหมดแล้วมั้ง
แซ่บบ่ลูก ของมันมีอยู่สีเขียว งัวคู่นี้สิขายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อจ้ะ ขายตัวละ18,500เด้อจ้ะเด้อ อ้วนท้วนสมบูรณ์จ้ะพี่น้อง จ้ะสีแดง ซื้อมาใหม่ๆก็ใจจ้อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้อ้วนจ้ะพี่น้อง ขายจ้ะตัวละ18,500เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดสนใจเด้อจ้ะ ว่าคุณแม่นี่ละจ้ะ ขายอยู่จ้ะ 18,500เด้อจ้ะเด้อ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะจ้ะ สองตัวก็30,000กว่านะจ้ะเนาะผู้ใดสนใจเด้อจ้ะเด้อ ทักมาหาเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง จ้ะ สมแล้วจ้ะ สมโตนะจ้ะเนาะ สมโต กินดีนะจ๊ะเนาะเครื่องแอลกอฮอล์ ผสมกากน้ำตาลจ้ะ จ้าพี่น้องเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้าพี่น้องเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆสาระดีๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า